ก็สวัสดีนะครับ ก็กลับกันมาอยู่ในเกม World of Warships Blitz อีกครั้งนะครับ ก็ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ได้รีวิวในส่วนของ Blitz Pass ไปแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็มาอยู่กับเรือประจำ Blitz Pass ครับเดี๋ยววันนี้มารีวิวเรือประจำ Blitz Pass กันนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับเรือ ประจันบานพรีเมียม tier หกนะครับ เยอรมันนะครับ Prinz Eitel Friedrich นะครับ ซึ่งลำนี้จะเป็นเรือที่ออกแบบต่อจาก Bayern นะครับอ่ะผมมี Black Bayern แล้วกันผมมาเทียบกับ Bayern ให้อยู่นะครับ ก็คือเป็นเรือที่ต่อจากชั้น Bayern class ขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นเรือที่ต่อยอดขึ้นไป เนาะทีนี้มาดูข้อมูลเรือกันนะครับ เรือนะครับอ่าเรือจะอยู่ที่สี่ สี่หมื่นหนึ่งนะครับเกราะกันซีเรนสิบสองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ กันน้ำกันไฟเนี่ยอยู่แค่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เกราะกันอ่า damage เนี่ยจากการ damage ได้ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เกราะกันตอร์ปิโดเนี่ยจากกันตอร์ปิโด damage ได้ สิบห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่ง มันน้อยกว่า Bayern พอสมควรนะครับ อ่า มันน้อยกว่า Bayern พอสมควรเพราะว่าตัวเรือของปินไอ้ลำนี้นะครับ ที่จริงแล้วเรือมันนะเป็นเรือเข้าแปลนนะครับ แปลนว่าให้มันเป็นเรือลาดตระเวนประจันบานนะครับ คือเป็น battle หรือเรียกว่า battle cruiser เนาะก็คือเน้นวิ่งไวนะครับ เพราะฉะนั้นเกราะกันตอเนี่ยมันจะน้อยกว่า Bayern ที่เป็นเรือประจันบาน pure ๆตรงๆไปเลยนะเห็นไหมค่ามันจะน้อยกว่ารวมถึงเกราะกัน damage ด้วยมันน้อยกว่า นะครับ แต่เลื่อน ได้เยอะกว่านิดนึงนะครับ ทีนี้อ่าอ่าอ่านี่แหละที่ต่างแน่ๆเรื่องความเร็วนะครับ ความเร็วสูงสุดของไอ้ลำนี้นะครับยี่สิบเจ็ดประมาณยี่สิบเจ็ดแล้วกันนะครับ จากศูนย์ถึงยี่สิบเจ็ดจะอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดวินาที ซึ่ง Bayern อ่ะมันยี่สิบสาม ไอ้นี่ออกตัวเร็วกว่า แล้วก็ความเร็วปลายก็สูงกว่านะครับ การหักเลี้ยวสูงสุดนะครับ ห้าจุดห้า องศาต่อวินะครับ ในขณะที่ Black Bayern จะ ห้าจุดสี่ องศาต่อวินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้นี่เลี้ยวเร็วกว่านะครับ แล้วก็ใช้เวลาเลี้ยวเนี่ยไอ้นี่ สิบจุดเก้าหนึ่ง วิ แต่ Bayern เนี่ย สิบสามจุดห้าศูนย์ นะครับ อันนี้ผมเทียบกับ Black Bayern นะครับ ซึ่งจริงมัน Black Bayern กับ Bayern ก็จะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ ต่างนิดหน่อยนะครับ อ่ะทีนี้ต่อมาสิ่งที่ต่างต่อมานะครับ ปืนนะครับ ปืนของลำนี้จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับ มีทั้งหมด สี่ ป้อม ป้อมละสองกระบอกเหมือนเดิมนะครับ คล้ายๆ Bayern เลย แต่ว่า Bayern ปืนจะใหญ่กว่านะครับ Bayern ปืนสามร้อยแปดสิบอันนี้สามร้อยห้าสิบนะครับ เวลา reload ก็ดันเท่ากันอีก สิบเก้า วินาที ระยะยิงลำนี้ที่ สิบสองจุดแปดแปด นะครับ อันนี้คือผมใส่ลายพรางถาวรแล้วเนาะ อ่า มันจะ มันจะไกล มัน จริงๆ มันน่าจะพอๆกันนะครับ โอเค ต่อมา เอช ดี damage ลูกละเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ โอกาสติดไฟ เก้าเปอร์เซ็นต์ เอ พี ลูกละ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ซึ่ง เอ พี กระสุนลูกก็จะเบากว่า มันเบากว่าแล้วล่ะเพราะปืนขนาดเล็กกว่านะครับ แล้วก็ป้อมปืนใช้เวลาหมุน หกจุดหก องศาต่อวินาที ซึ่งอันนี้จะเร็วกว่า Bayern นิดนึงนะครับ อ่า ก็ไม่แปลกก็มันเป็นเรือลาดตระเวนประจันบานเนาะหรือ Battle Cruiser นะครับ มันก็จะ หลายๆอย่าง มันก็จะน้อยลงเกราะน้อยลงแน่ๆนะครับ รวมถึงเกราะพวกป้อมปืนด้วยมันก็เลยป้อมมันเลยหมุนไวกว่านะครับ ปืนรองปืนรองขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับอ่า มีทั้งหมด สิบสี่ จุด เวลาโหลด หกจุดเก้าศูนย์ วินาทีนะครับ range สั้นมาก ห้าจุดสี่ ห้าจุดเจ็ดสี่ จริงๆแล้วมันก็เท่า Bayern นั่นแหละ นะครับ ค่าพวกนี้ไปดูได้นะครับอ่า auto ตัว auto ก็มีเหมือน Bayern เลยนะครับระยะเท่ากันเลยนะครับหกวิระยะ สามจุดเจ็ด กิโลนะครับ โอเคอันนี้อันนี้จะเป็นอีกอันที่ต่างกับ Bayern นะครับ เอ เอ นะครับ เอ เอ ระยะไกลลำนี้สองร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ เอ่อความความแรงสองร้อยยี่สิบเอ็ดแต่ระยะยิงสามจุดสามกิโลแล้วก็อันเล็กความแรงเจ็ดสิบสอง ระยะที่ หนึ่งจุดห้า ซึ่งมันจะเยอะกว่า Bayern ทั้งสองค่าเลยนะครับโดยเฉพาะอันไกลเนี่ยเยอะกว่า Bayern อย่างเห็นได้ชัดเจน เลยมันเลยกลายเป็นเรือที่ เอ เอ เผลอๆจะหนากว่าดันเคิร์กมั้งนะครับหนากว่าดันเคิร์กอีกเพราะฉะนั้นตอนนี้ มันเลยถูกจัดเป็นเรือประจันบานนะครับโอเคใครชวนเลย โอเคเดี๋ยวก่อนละกันก็ลำนี้ก็เลยจัดเป็นเรืออ่า ประจันบาน tier หกที่ เอ เอ หนาสุดนะครับอ่าลำนี้เลยจัดเป็นเรือประจำตอนหน้าตอนนี้นะมันเลยกลายเป็นเรือประจันบานที่ เอ เอ หนาสุดณตอนนี้นะครับของ tier หก เนาะ อ่าค่าพราง สิบจุดหกแปด นะครับก็จะน้อยกว่า Bayern นิดนึงเพราะผมจะใส่ลายพรางถาวรไว้นะครับอ่าส่วนเสริมครับส่วนเสริม อันแรกผมเอาอันนี้เลยนะครับผมป้อมปืน อันที่สองนะครับอันที่สองเลือกได้สองอันคืออันนี้นะครับหรือเลี้ยงเลี้ยวก็ได้นะครับเพราะว่าเรือมันยาวผมก็เลยใส่เลี้ยวไว้ดีกว่ามันเลี้ยวเร็วขึ้นนะครับ อันสุดท้ายอันสุดท้ายผมแนะนำอันนี้นะครับหรือใครอยากจะเอาความมันนะครับไม่เน้นการต่อละเน้นเลี้ยวก็ได้นะครับ สำหรับลำนี้นะ ต่อมาผู้การนะครับผู้การผมอัพตามนี้นะครับ อ่าอันเนี้ยจะมีที่จะเปลี่ยนได้ก็คือแถว สามอ่ะเอาวันแรกก็ได้นะครับสามจะเอาวันแรกก็ได้หรือแถวที่หก อันที่สองก็ได้นะครับหกเอาอันที่สองก็ได้หรืออันที่เก้าอันที่เก้าจะอันที่อันที่สามก็ได้นะครับ อ่ะต่อมาแถวที่สิบนะครับแถวที่สิบเนี่ยแถวที่สิบผมแนะนำอันแรกนะครับเหมือนเดิมสิบเอ็ด สิบเอ็ดเนี่ยแนะนำอันที่สามนะครับส่วนแถวที่สิบสองเนี่ย แถวที่สิบสองเนี่ยแนะนำว่าไม่หนึ่งก็สามนะครับไม่อันนี้กับอันนี้นะครับโอเคสำหรับ อี วี โบนัส อี วี โบนัสลำนี้ผมเลือกอันแรกเลยนะครับเพราะว่าผมกะจะเอาครอบทุกด้านดีกว่าเรื่องการต่อช่างมันเถอะเรือมันเร็วอยู่แล้วน่าจะไม่ไม่ค่อยโดนต่อหรอกแถมมีโซน่าด้วยน่าจะหลบทันอยู่พอหลบทันอยู่เพราะฉะนั้นเอาอันแรกดีกว่าอันแรกมันครอบทุกอย่างนะครับ ต่อมา อ่า skill เรือ skill เรือนะครับมีโซน่ากับโซน่าขั้นหนึ่งเนาะสองอันแล้วก็ เพิ่มแม่นขั้นปืนหลักขั้นหนึ่งสองอันนะครับ ก็สำหรับรีวิวลำนี้ก็อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเพราะจริงๆลำนี้ผมรู้สึกว่ามันเล่นแล้วมันจาก จากก่อนที่จะเข้าไปดูรีวิวเนาะจากใจที่ผมลองเล่นมาเนี่ยคือลำเนี้ย มันมันค่อนข้างที่จะหนึ่งนะครับปืนมันเล็กลงกว่า Bayern ปืนมันดูไม่แรงนะครับปืนมันดูไม่แรงสองปืนบานบานตามฉบับเยอรมันแล้วเผลอๆเหมือนจะบานกว่า Bayern นิดๆด้วยนะครับ ก็แต่ว่าแต่ว่าเนื่องด้วยว่าเรือเนี่ยมันต้องเอามาเล่นเป็นอีเวนต์นะครับประจำเดือนเนาะเพราะฉะนั้นก็ยังไงก็ต้องซื้อมาเล่นนะครับซื้อมาเล่นไว้ คลายเครียดนะครับ <laughs> แต่อาจจะเอาไปเล่นจริงจังมากๆไม่ค่อยได้นะครับลำนี้เอาไปเล่นจริงจังมากๆจะไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ เนาะ โอเคครับไปไปรับชม replay กันนะครับว่าลำนี้สไตล์การเล่นเป็นยังไงเนาะแล้วก็ ดูองค์รวมหลายๆอย่างนะครับของลำนี้ว่ามันน่าเล่นประมาณไหนเนาะ ก็ ไม่มีเสียงพูดในตอนเล่นนะครับเพราะว่าเวลาอัดมัน มันไม่มันไม่มีนะครับ <laughs> เวลาอัดมันไม่มันไม่ค่อยมีเพราะนั้นผมก็เลย ต้องอัดแบบไม่ใช้เสียงนะครับ <laughs> โอเคครับไปไปรับชมกันได้เลยครับ
Die Schlacht beginnt.
Hallo. Ziel gesichtet. Ziel getroffen.
Wir haben den Gegner getroffen. Präzises Zielen aktiviert. Verstanden. Volltreffer. Wir haben ein gegnerisches Schiff zerstört. Gegnerisches Schiff erfasst. Das Schiff brennt! Die Situation ist unter Kontrolle. Gute Arbeit! Wir sind getroffen! Wir werden angegriffen! Wir werden angegriffen! Wir haben den Gegner getroffen! S O S! Präzises Zielen aktiviert! Volltreffer!
Unser Team gewinnt!